คั้นสดมาแล้วจ้า วันนี้เรามาออกตลาดนะคะ มีเมนูมานำเสนอนะคะ น้ำอ้อยคั้นสดค่ะ แล้วก็พิเศษสุดวันนี้พอค่ะ เราก็จะมีเป็นกาแฟสดต้มมอคค่าพอตด้วยนะคะ มาไว้บริการลูกค้านะคะ เอาแบบสดๆอย่างนี้เลยจ้า มาจากสวนอมรการบ้านจุมจังอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ กาแฟคั้นสดๆเลยค่ะ ดื่มชื่นใจนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาด อำเภอเมืองกุฉินารายณ์นะคะ อยู่หน้าอ่างเลิงซิวค่ะ นี่คือบรรยากาศของตลาดนัดนะคะ วันนี้เราออกมาจากสวนเลยนะ มีผลผลิตในสวนมาขายด้วยนะ แต่ ขายดีมากเลยค่ะทุกคนมะละกอเหลือแค่2ลูกนะคะ ฝรั่งหมดแล้ว ไม่ทันนะคะนี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ สายพันธุ์ของน้ำอ้อยสุพรรณ50นะคะ หอมนี่เลยวันนี้สดชื่นด้วยกาแฟสดนะคะ
เหนียว เหนียวเหนียวสดใสน่ารับประทานหวานชื่นใจ
สดๆจากสวนของเราเป็นอ้อยอินทรีย์นะคะสวนเราปลูกแบบอินทรีย์เลยจ้า ได้แล้วค่ะน้ำอ้อยอเมริกาโน่ สดๆเลยนะคะ
ขอสดๆอีกสักนิดนี
หอมเพิ่มค่วามหวานนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นปลูกแบบอินทรีย์หวานชื่นใจนะคะ แบบธรรมชาติเลยนะคะ จากสวนอมรการบ้านจุมจังนะคะ
ชื่นใจได้กาแฟสดรสน้ำตาลอ้อยครับ
สนใจน้ำอ้อยสดนะคะ สั่งได้เลยนะคะ จากสวนอมรการนะคะ หรือตามเพจนี้ได้เลยจ้า คั้นแบบสดๆเลยนะคะ มาจากสวนแต่เช้ามืดเลยจ้า เราขายเพียงขวดละ10 บาทนะคะ แต่ถ้าใส่เป็นกาแฟสดแบบต้มมอกระพอดสดๆเลยนี่แก้วละ30 บาทนะคะ ดูแก้วละ30 บาทค่ะแก้วใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวตากล้องชิมบ้างนะคะ